หลวงพ่อเชื่อม ธมมโชโต
พระอธิการเชื่อมธมมโชโต เดิมชื่อเชื่อมจิตรัตน์กำเนิดเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยยี่สิบหก ปีมะแม บิดาชื่อนายกลับจิตรัตน์ ถิ่นฐานบ้านเดิมของบิดาอยู่บ้านน้ำรอบ อำเภอพุนพิน มารดาชื่อนางปิด ไม่ทราบนามสกุลเดิม ถิ่นฐานเดิมของมารดาอยู่บ้านบางเดือน อำเภอพุนพิน ซึ่งตามการนับญาติแล้วท่านมีศักดิ์เป็นอาของพระครูสถิตสันตคุณ พัวเกสโร แต่ท่านมีอายุน้อยกว่าหลวงพ่อพัวเจ็ดปีมีพี่น้องร่วมบิดามารดาสองคนคือ หนึ่ง นางทรัพย์จิตรัตน์ สอง นายเชื่อมจิตรัตน์ พระอธิการเชื่อมธมมโชโต การอุปสมบท ท่านอุปสมบทครั้งที่หนึ่งเมื่ออายุครบ ยี่สิบ ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบหก ได้ศึกษาพระธรรมอยู่พอสมควร อยู่ในเพศบรรพชิตได้ระยะหนึ่ง ต่อมาได้ลาสิกขาออกมาใช้ชีวิตฆราวาส ต่อมาท่านเบื่อหน่ายชีวิตฆราวาส จึงได้เข้าอุปสมบทเป็นครั้งที่สองเมื่ออายุได้ ยี่สิบเอ็ด ปี วันที่ สิบหก ธันวาคม ตรงกับวันเสาร์แรม สิบเอ็ด ค่ำเดือนหนึ่งปีกุลเวลา สิบเจ็ด นาฬิกา ณ พัทธสีมาวัดถ้ำสิงขรโดยมี พระครูประกาศธรรมคุณเจ้าคณะแขวง คีรีรัตนิคมขณะดำรงสมณศักดิ์ที่พระครูเกลติดโส วัดถ้ำสิงขรเป็นพระอุปัชฌาย์ พระครูสถิตสันตคุณขณะยังเป็นพระพัวเกสโร วัดจันทร์ประดิษฐาราม บางเดือน เป็นพระกรรมวาจาจารย์ได้รับฉายาทางธรรมว่า ธรรมโชโตแปลว่าแสงสว่างแห่งธรรม สาม เล่าขานพ่อท่านเชื่อมวัดปราการ หลังจากที่ท่านอุปสมบทเป็นพระภิกษุในครั้งที่สองนี้ ท่านตั้งใจด้วยศรัทธาที่แท้จริงว่าจะดำรงอยู่ในสมณเพศตลอดชีวิตด้วยความมุ่งมั่น ท่านได้จำพรรษาศึกษาพระธรรมวินัยณวัดปราการ ซึ่งสมัยนั้นยังเรียกวัดละมูเป็นวัดเก่าแก่มีสภาพทรุดโทรม ต่อมาได้มีการบูรณะท่านเป็นพระสงฆ์ที่เคร่งครัดพระธรรมวินัยอย่างมาก มีความเชี่ยวชาญวิปัสสนากรรมฐาน และรอบรู้ศัพท์วิชาต่างๆเกี่ยวกับด้านความขลัง คาถาอาคม ซึ่งท่านได้ไปศึกษาจากพระอาจารย์ต่างๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งท่านศึกษาจากพระอธิการคล้ายวิชิโตวัดอินทราวาส หลวงพ่อคล้าย ปัจจุบันมีชื่อวัดว่าวัดพระมหาธาตุคีรีอินทรวิหาร เป็นที่เล่าขานกันในหมู่ผู้เคารพศรัทธา และศิษยานุศิษย์จนถึงปัจจุบัน สืบต่อกันมาว่าหลวงพ่อเชื่อมท่านถือครองผ้าไตรสามผืน คือจีวรสบงและสังฆาติตลอดชีวิตสมณเพศของท่าน ตอนท่านสรงน้ำในตอนเย็นของทุกวัน ท่านจะครองผ้าครบทั้งสามผืนลงไปสรงน้ำในคลองยันที่ไหลผ่านวัด โดยการนอนหันศีรษะไปทางเหนือน้ำ ให้น้ำไหลผ่านร่างกายท่าน ชั่วครู่ก็สรงน้ำเสร็จท่านจะกลับขึ้นมาบนกุฏิ โดยจะนั่งทั้งผ้าที่ครองเปียกอยู่แบบนั้น ไม่เปลี่ยนผ้าครอง จะต้องมีศิษย์เอาผ้ามาผลัดเปลี่ยนให้ท่านถึงจะผลัดเปลี่ยนผ้าครองหลวงพ่อเชื่อมท่านเป็นพระผู้มีวิชาอาคมขลังซึ่งจะกล่าวถึงอภินิหารที่เล่าสืบต่อกันมาดังนี้คราวหนึ่งได้นั่งสนทนาธรรมกับพ่อท่านปานวัดนาไผ่ปัจจุบันเรียกวัดดอนหรือวัดกาซีเหนือซึ่งเป็นสหธรรมิกรุ่นพี่ของท่าน ซึ่งพ่อท่านปานเก่งด้านวิชาอาคมเช่นกันวันหนึ่งพ่อท่านปานท่านได้นำตะปูขนาดห้านิ้วกดด้วยนิ้วมือ จนตะปูมิดในเสาไม้เคี่ยมซึ่งเป็นไม้เนื้อแข็งมากแล้วหันมาถามหลวงพ่อเชื่อมว่าน้องเจ้าเอาออกได้ไหมทันใดนั้นหลวงพ่อเชื่อมได้เอาผ้าอาบน้ำฝนปัดลงบนตะปูนั้นถอนหลุดออกจากเสาไม้เคี่ยม กระเด็นไปหลายเมตรอีกประการท่านชำนาญเรื่องวิชาการต่อกระดูกและท่านได้ฝึกหัดให้ศิษย์หลายคนขณะฝึกหัดท่านได้เอากระดูกวัวกระดูกควายมาตีให้แตกเป็นเสี่ยงๆแล้วให้ลูกศิษย์ต่อกระดูกนั้นเมื่อเวลาผ่านไปเจ็ดวันกระดูกต่อเข้าอย่างอัศจรรย์ไม่มีแม้แต่รอยร้าว มีอยู่คราวหนึ่งหน้าแล้งใบไม้เที่ยวซึ่งเที่ยวอยู่บนต้นไม้ไม่ร่วงลงมาอยู่ๆเกิดไฟไหม้ขึ้นมาบนต้นไม้ต้นนั้นแบบไม่ทราบสาเหตุขอองค์การติดไฟหลวงพ่อเชื่อมท่านได้เอาน้ำเพียงคนเดียวไปรดดับไฟใต้โคนต้นไม้ทำให้ไฟที่ไม่อยู่ด้านบนนั้นดับไปโดยปริยาย อีกเรื่องในพรรษาหนึ่งณวัดปราการได้มีพระสงฆ์ทุศีลกระทำในสิ่งที่ผิดต่อพระธรรมวินัยบนกุฏิพระรูปนั้นได้เห็นหลวงพ่อเชื่อมเดินอยู่ริมรั้ววัดซึ่งมีระยะห่างจากที่ตนอยู่พอสมควรก็ได้กระทำในสิ่งที่ผิดธรรมวินัยต่อเพราะคิดว่าหลวงพ่อเชื่อมคงไม่เห็นแต่เมื่อภิกษุรูปนั้นหันกลับจากการมองหลวงพ่อเชื่อมที่เดินอยู่ริมรั้ววัดเพียงชั่วพริบตากลับกลายเป็นร่างหลวงพ่อเชื่อมปรากฏอยู่เบื้องหน้าตนขณะที่ได้กระทำผิดพระวินัยอยู่ภิกษุรูปนั้นถึงกับตกใจเป็นอย่างมากและได้กราบขอขอมาลาโทษแก่หลวงพ่อเชื่อมท่านก็ได้ว่ากล่าวตักเตือนอบรมสั่งสอน เทศนาภิกษุรูปนั้นกันใหญ่แบบสองต่อสองท่านก็เมตตามิได้ลงโทษอะไรพอออกพรรษาภิกษุรูปนั้นก็ได้ลาสิกขาออกไปเป็นฆราวาสได้เล่าถึงอภินิหารหลวงพ่อเชื่อมหายตัวได้ให้ญาติญาติฟังจากนั้นก็แพร่ไหลด้วยปากต่อปากพ่อท่านเชื่อมท่านสำเร็จวิชาณปัดตลอดท่านได้แสดงวิชานี้ให้ศิษย์เห็นคือ มีหวายอยู่ท่อนหนึ่งลำยาว ท่านได้นำดินสอดำจานตัวสอตรงตัวตัดที่หัวไม้หวายนั้นแล้วท่านใช้ให้ลูกศิษย์ตัดหวายนั้นออกเป็นท่อนๆปรากฏว่าตัดท่อนๆก็มีตัวอักษรสอปรากฏในตัวตัดทุกท่อนที่ได้ทำการตัด ซึ่งเป็นลายมือเดียวกับที่ท่านจานตัวแรกที่หัวไม้หวาย แสดงว่าเมื่อท่านจานแล้วตัวสอนั้นก็จะทะลุยาวในเนื้อไม้ตลอดลำไม้หวายนั้นวิชานี้เรียกว่าวิชาหน้าปัดตลอด และมีอีกหลายประการเช่นจระเข้ว่ายน้ำผ่านวัดต้องลอยตัว ถ้านมีวาจาสิทธิ์ท่านสามารถรักษาคนโดนคุณใส่ได้ ตอนที่ท่านยังดำรงขันอยู่ท่านชอบฉันน้ำตาลและส้ม เมื่อมีผู้ตกทุกข์หรือเจ็บไข้ไม่สบายจะมาบนบานต่อท่านขอบารมีให้ช่วยให้หาย เมื่อหายดังนั้นแล้ว ก็ได้เอาน้ำส้มมาถวายเพื่อให้ท่านได้ฉันเป็นน้ำปานะ ในสมัยที่หลวงพ่อเชื่อมยังดำรงขันอยู่นั้น ท่านได้สร้างวัตถุมงคลประเภทตะกรุด ลูกอมและผ้ายัน แต่ก็สร้างจำนวนน้อยหาได้ยากมากวัตถุมงคลเครื่องรางอีกอย่างคือเสือที่แกะจากงาหรือเขี้ยวเสือกล่าวกันว่าท่านสามารถเสกเสือให้ดิ้นได้เช่นกัน ซึ่งปัจจุบันหาได้ยากมาก และอีกอย่างคือวิชาการทำสายเอวอาการ สามสิบสอง ลักษณะนำเชือกยาว มาผูกเป็นปม สามสิบสอง ปมพร้อมบริกรรมคาถาให้เท่ากับอาการ สามสิบสอง ในมนุษย์มีพุทธคุณด้านแคล้วคลาดคงกระพันคุ้มกันตัวจากพยันตรายทั้งปวง วิชานี้ตกทอดสู่พ่อท่านเอ็นวัดเขาราหู มรณภาพแล้วเมื่อวันวิสาขบูชาพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ เคยมีผู้นำสายเอวอาการ สามสิบสอง ที่พ่อท่านเอ็นสร้างไปใช้ปรากฏว่างูเห่าฉกกัดไม่เข้า นอกจากนี้อาคารสิ่งก่อสร้างในวัดปราการสมัยท่านดำรงขันอยู่ท่านได้ลงมือเองเกือบทั้งหมดโดยการช่วยเหลือของพระเณรและชาวบ้านเข้า ร่วมด้วย ดังที่ปรากฏในปัจจุบันนี้นอกจากถาวรสถานแล้วยังมีการสร้างรูปหล่อเหมือนเท่าองค์จริงเนื้อโลหะ เปรียบเสมือนสิ่งที่เป็นตัวแทนท่าน ซึ่งทำการหล่อขึ้นเมื่อพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด สมัยที่ท่านมีอายุ หกสิบห้า ปีพรรษาที่ ยี่สิบเจ็ด ปัจจุบันรูปเหมือนได้ประดิษฐานในมณฑปวัดปราการ ร่วมกับรูปเหมือนพระครูพจนกวี อดีตเจ้าอาวาสวัด ปราการ พระเถราจารย์แห่งลุ่มน้ำพุมดวงและลุ่มน้ำคลองยันส่วนวัตถุมงคลประเภทเหรียญที่ระลึก รุ่นแรก เนื้อทองแดงกะไหล่ทองที่ได้รับความนิยมนั้น ได้จัด สร้างขึ้นภายหลังจากที่ท่านมรณภาพ วัตถุประสงค์เพื่อแจกเป็นที่ระลึกในงานฌาปนกิจศพในปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบสี่ เพื่อเป็นที่ยึดเหนี่ยว และระลึกถึงขอบารมีท่านคุ้มครอง โดยจัดสร้างขึ้นเมื่อประมาณปลายปี พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบแปด ได้รับการอธิษฐานจิตปลุกเสก จากพระคณาจารย์สายคีรีรัตนิคมภูมิดวงคลองยันในสมัยนั้นเช่นพระครูสถิตสันตคุณหรือหลวงพ่อพัวเกสโรวัดจันทร์ประดิษฐาราม ตั้งแต่พรรษาแรกที่ได้อุปสมบทในครั้งที่สองเนื่องจากก่อนหน้านี้ท่านได้อุปสมบทมาระยะหนึ่งก่อนสึกออกไป แล้วท่านก็กลับมาอุปสมบทใหม่เมื่อปลายปี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เข้าช่วงที่ท่านพระครูสถิตสันตคุณ ในสมัยที่เป็นพระพัวเกสโรเจ้าอาวาสวัดบางเดือนได้มาปฏิสังขรณ์วัดละมุ วัดปราการ ในการ พัฒนาวัดละมุครั้งนี้ได้มีพระเชื่อมเป็นหัวแรงหลักในการช่วยเหลือพัฒนา ซึ่งพระเชื่อมมีความรู้ความสามารถด้านการช่าง จึงเป็นที่ไว้ใจหลวงพ่อพัวจึง มอบหน้าที่ให้พระเชื่อมเป็นผู้ดูแลวัดละมุ วัดปราการ ในฐานะรักษาการเจ้าอาวาสจวบจนพัฒนาขึ้นได้เป็นวัดจึงแต่งตั้งให้พระเชื่อมเป็นเจ้าอาวาสสืบต่อไป พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นเจ้าอาวาสวัดปราการ และแต่งตั้งเป็นเจ้าคณะหมวดละมุตำบลท่าขนอน ต่อมาได้เปลี่ยนชื่อวัดจาก วัดละมุเป็นวัดปราการ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่ ทางราชการบ้านเมืองได้เปลี่ยนชื่ออำเภอ จากอำเภอท่าขนอนเป็นอำเภอคีรีรัตน์นิคม พระเชื่อมผู้เป็นพระนักพัฒนาส่งเสริมพุทธศาสนา นอกจากท่านมีความเชี่ยวชาญในด้านวิชาไสยศาสตร์และวิทยาคมหลายประการ แต่กระนั้น แล้วท่านไม่ได้ยึดถือมาปฏิบัติท่านจะอุเบกขาวางเฉยเป็นส่วนใหญ่ที่ท่านแสดงออกมานั้นเพื่อที่จะสอนศิษย์หรือทบทวนวิชาที่ได้รับมาจากครูบาอาจารย์ ท่านยังเคร่งครัดพระธรรมวินัยยึดมั่นในศีลปฏิบัติในวัดและกิจของสงฆ์โดยเคร่งครัดตลอดชีวิตสมณเพศ โดยท่านได้สร้างคุณงามความดีแวะมากมายทั้งในชุมชนเสนาสถานและวัดวาอารามต่างๆ ส่วนที่จะกล่าวถึงนี้คือท่านได้ใช้วิชาทางด้านช่างไม้ที่ท่านถนัดรังสรรค์เสนาสนะต่างๆให้เกิดขึ้นในวัดปราการ